อยู่ไหนเนาะ ช่วงนี้ช็อตค่ะคุณ เนี่ยก็ว่าจะไปรับจ็อบซ่อมหลังคาบ้านทาวน์เฮาส์ให้เพื่อนค่ะคุณ เปิดบริษัทรับเหมาแล้วค่ะ อุ้ยโทรมาพอดีเลยค่ะขออนุญาตรับนิดนึงนะคะ ฮะ อะไรนะ ไม่ต้องมาแล้วเหรอ แกใช้บริการกับ SCG ไปแล้ว ชื่อ Top Up Roof เหรอ ไม่ได้การแล้วค่ะผู้ชม เดี๋ยวต้องไปดูงานซะหน่อยค่ะว่า SCG เนี่ยเขาจะทำดีขนาดไหน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าเพื่อนเนี่ยกำลังจะซ่อมบ้านไอ้นี่เป็นช่างจาก SCG หรือเปล่าคะ
ผมชื่อเบนซ์นะครับ ชื่อณัฐพงศ์ครับ มาจาก SCG ครับผมเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านหลังคาครับผม
โอ้ยินดีที่ได้รู้จักค่ะช่างเบน
ครับ ยินดีเช่นกันครับ
น้ำนะคะ รับนามบัตรไปก่อนเลยค่ะ สนใจมาร่วมงานกับน้ำไหมคะ
ครับ อ๋อตอนนี้ผมมีงานที่ดีทำอยู่แล้วครับผม
อ๋อดีอยู่แล้วเหรอคะ
ครับผม
Top Up Roof เนี่ยคืออะไรคะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะช่างเบน
Top Up Roof เป็นบริการแก้ไขปัญหารั่วรูปแบบบ้านที่เป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมครับผม เราจะไม่ได้รื้อหลังคาเดิมของลูกค้าออก เราก็จะมีตัวแผ่นเมทัลชีทนะครับที่รีดเข้าลอนกับลอนคู่ข้างหลังบ้านนะวาง top up ไปเลยครับผม
ช่างเบนแล้วปัญหารั่วของทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมเนี่ยเกิดจากอะไรอะคะ
รั่วหลักๆก็คือหัวสกรูครับผม แล้วก็เป็นกระเบื้องแตกร้าว แล้วก็ตัว slope หลังคาที่ต่ำเกินไปครับผม เราก็จะมีทีมสำรวจเข้าไปตรวจสอบหน้างาน ไปดูสภาพใต้หลังคาใต้ฝ้าว่ามันเป็นยังไง แล้วเราก็จะกลับไปทำประมาณการทำรายงานการสำรวจที่จะเสนอมาให้ลูกค้าดูเพื่อตัดสินใจในการใช้บริการครับผม
ช่างเขากำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ตอนนี้ช่างกำลังเตรียมของเพื่อที่จะขึ้นไปทำการแก้ไขครับผม ถ้าโดยปกติบ้าน2ชั้นนะครับ จะใช้นั่งร้านหรือไม่ก็บันไดครับ3ชั้นขึ้นไปนะครับ จะใช้เครนเพื่อส่งของส่งคนขึ้นไปครับผม
ใช้เครนเลยเหรอคะค่าตัวน่าจะแพงนะคะ เห็นอีเวนต์นึงก็หลายอยู่เนาะ
เป็นเครนที่ใช้ทำงานครับผม ไม่ใช่เครนธีรเดชครับผม
เครน
ครับอันนี้คุณน้ำตลกเหรอครับ
หน่อย นิดนึง ช่างเบนคะแล้วเนี่ยกระเบื้องคอนกรีตเอามาทำอะไรล่ะคะเนี่ย
ครับ อันนี้กระเบื้องคอนกรีตจะเอามาแก้ไขงานที่เป็นส่วนของกระเบื้องคอนกรีตที่อยู่ด้านหน้าบ้านนะครับผม เพราะว่าในบางกรณีนะครับ บ้านที่เป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมก็จะมีกระเบื้อง2ส่วน ก็จะเป็นกระเบื้องส่วนที่เป็นลอนคู่ แล้วก็กระเบื้องส่วนที่เป็นคอนกรีตนะครับ ทาง SCG ก็มีบริการซ่อมรั่วให้ด้วยครับผม ในกระเบื้องที่เป็นส่วนที่เป็นคอนกรีตครับผม
แล้ววิธีของ Top Up Roof เนี่ยนะคะ แตกต่างจากช่างปกติทั่วไปยังไงอะคะ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำเนี่ยนะคะ น้ำว่ารื้อไปเลยค่ะ
โดยปกติช่างทั่วไปก็จะซ่อมเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ ซึ่งจะมีผลกระทบกับข้างบ้านครับผม เพราะว่าโดยหลังคาทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมทั่วไปมันจะติดกันครับ และการแก้ไขอีกแบบของช่างข้างนอกก็คืออาจจะเป็นการใช้ซิลิโคนไปยาตามหัวสกรูอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าในระยะเวลาปีนิดๆมันก็รั่วเหมือนเดิมครับผม
อ๋อ ซิลิโคนนี่มันอยู่ได้แป๊บเดียวใช่ไหมคะ ว่าแล้วดีนะคะน้ำไม่ได้ทำ
เราไม่ได้รื้อกระเบื้องเดิมออก เราใช้แผ่นเมทัลชีททำเป็น top up บนหลังคาไปเลยครับผม ซึ่งก็จะไม่เกิดผลกระทบกับเพื่อนข้างบ้าน ก็จะไม่เกิดปัญหาการรั่วซึมอีกครับผม โดยปกติการทำงานของเราก็อยู่ที่ประมาณ 1-2 วันเท่านั้นเองครับผม เจ้าของบ้านอยู่บ้านได้ปกติครับผม เพราะว่าเราไม่ได้รื้อหลังคาเก่าออก แล้วมันไม่มีผลกระทบอะไรต่อในบ้านอยู่แล้วครับผม
เราเอาไมเทนชีตปูเข้าไปเนี่ยจะมีเรื่องปัญหาเรื่องน้ำหนักหรือเปล่าคะ
ข้อดีของ Metal Sheet ตอนนี้คือน้ำหนักมันเบาครับผม ตัวที่เราเสริมไปนะครับมันจะเป็นเฉพาะแค่แผ่น Metal Sheet ครับ เราจะไม่ได้เสริมโครงเข้าไปด้วยครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 1-3 กิโลต่อตารางเมตรนะครับผม
ค่ะแล้วอย่างเรื่องความร้อนกับเสียงดังเนี่ยมีผลกระทบด้วยหรือเปล่าคะ
เนื่องด้วยมันมีกระเบื้องที่เป็นลอนคู่ครับของเก่าอยู่แล้ว และเราเอา Metal Sheet ลงไป top up ทับมันอีกทีนึงครับ ก็ตัวนี้เรื่องเสียงกับเรื่องของร้อนไม่มีผลกระทบแน่นอนครับผม บ้านที่เคยทำการแก้ไขมา ลูกค้าก็บอกว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรครับ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะแต่ว่าแต่ตรงนี้เนี่ยร้อนนะคะทั้งเบน
ใช่ครับร้อนมากครับ
อุ้ย
ไม่โดนเลยครับผม
<laughs> ไม่บอกตั้งนานแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวหน้าดำ นี่แป๊บเดียวเองเนี่ยทำเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ครับคุณน้ำ
โอ้รวดเร็วทันใจมากเลยนะคะ
ครับผมรวดเร็วมากครับ
เราต้องทำอะไรมาต่อคะเนี่ยช่างเบนซ์ถือโดรนทำไม
ตอนนี้กำลังตรวจสอบความเรียบร้อยของหน้างานนะครับผมว่าความสะอาดเป็นยังไงว่าช่างทำงานเป็นยังไงบ้างข้าวของที่จะต้องเก็บลงเคลียร์ทิ้งอะครับผมก่อนที่จะส่งมอบให้ทางลูกค้าเพราะว่างานตัวนี้จะมีรับประกันด้วย1ปีครอบคลุมงานติดตั้งของทางเราในส่วนที่เป็นหลังคา top up แล้วก็หลังคาที่เป็นส่วนซ่อมแซมเพิ่มเติมอะครับผม
อ๋อว่าแต่ช่างเบนซ์เนี่ยไม่เห็นดูกล้องเลยอย่างเงี้ยโดรนไม่ตกไปแล้วเหรอคะ
อ๋อโดรนยังไม่ได้ขึ้นครับผมกำลังจะเฉยๆครับ
อ๋อไม่บอกแหมลีลานะเนี่ย
ค่ะ
เสร็จงานแล้วเนี่ยไปร่วมงานกับน้ำนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมค่าตัวแพงกลัวคุณน้ำจ้างไม่ไหว
อุ้ย
ครับ
ไม่ไหวอยู่แล้วล่ะค่ะ
ครับ
ใครที่มีบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมและมีปัญหาหลังคารั่วซ้ำซากซ่อมไม่จบสักที บริการซ่อมรั่วหลังคาทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม Top Up Roof ถือว่าตอบโจทย์จริง ๆ ครับ อีกหนึ่งบริการดีๆจาก SCG Home
นะว่างานหลังคาเนี่ยน้ำไม่ไหวแล้วค่ะให้ SCG เขารับผิดชอบดีกว่าตอนนี้น้ำทำอาชีพใหม่แล้วค่ะน้ำแข็งใสออนไลน์ว่าแล้วลูกค้าก็โทรมาเลยพอดีเลยค่ะเนี่ย คุณลูกค้าได้รับของแล้วล่ะคะ ฮะ น้ำแข็งใสละลายแล้วเหรอคะ